สวัสดีครับวันหยุดสงกรานต์สุดยอด ไม่ต้องทำงาน
น้าถอย ถอย
2 3ผม เอามาดู พายุเข้าไหมนี่ หมา ไม่เลย โอ้แบบล้ม แบบแรงเดี๋ยวเราไปซื้อของฝากกันก่อนนะฮะ ไป
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะหยุดวันสงกรานต์และเราจะไปที่บ้านพี่ต้อมนะฮะ ก่อนอื่นมาซื้อของไปฝากเด็กๆกันก่อนนะครับ ไป
เดี๋ยววันนี้ เดินทางนะฮะ
พร้อมแล้ว go to อุทัยธานีขอให้ปลอดภัย
ออกเดินทางกันนะฮะตอนนี้ 6:21 เดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้นะฮะแต่ว่าไม่รู้จะถึงที่หมอชิดกี่โมงนะเราจะนั่งรถตู้ แล้วก็ไปต่อ BTS แล้วก็ไปที่หมอชิดซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถ เดี๋ยวถึงรถตู้ถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ ขอให้ปลอดภัยสุดยอด ไม่ต้องทำงาน
การเดินทางรอบนี้ของเราคือไปขึ้นรถที่หมอชิดนะฮะก็คือไปที่ BTS แล้วก็ต่อไปที่จตุจักรนะครับเพื่อไปขึ้นรถเมล์ของเรานะฮะแล้วก็ไปซื้อตั๋วที่หมอชิดนะครับหวังว่าจะปลอดภัยแต่ว่ารถติดเกินโอ้โหแบบขยับได้อย่างช้ามากๆนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรปลอดภัยนะฮะตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะคุณแม่ครูเต้ยแล้วก็ไตเติ้ลมารับนะครับขอบคุณครับนี่คือเด็กชายไต
น้าไม่อยากถือกล้องอ่ะ
เอาไปถือแบบนี้นะ
เติ้ล
เฮ้ยเฮ้ยถือถ่ายนะ
ไม่ใช่
ถ่ายนะ
เราต้องถ่ายตัวเองแบบนี้ สวัสดีครับนี่คือไตเติ้ลนี่เราไปเดินดูสวนกันนะฮะ
เราจะเดินไปดูเบเบดกันนะฮะ
มาถึงเราก็เดินไปเอาเบเบดมาเล่นกันเลยนะฮะ
วันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลยจนอดจนเที่ยงอ่ะ
ไตเติ้ลเดินไป
นะเดินไปดิ เฮ้ย เฮ้ยหมาเดิน
เฮ้ยแหม
นะหอย
เอาแล้วนะฮะมาถึงวันแรกก็มีเรื่องกันแล้วนะครับ <laughs> ปลอดภัยนะฮะน้องหมาก็ปลอดภัยไตเติ้ลก็ปลอดภัยนะฮะ
เนี่ยนะค่ะพี่กินเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแบบเจ็บ
แต่ไม่เป็นไรมันหายอ่ะ
นี่มีกล้องตรงนี้ด้วยนะ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเดินไปเอาเบบีสที่บ้านไตเติ้ลกันต่อนะครับ
เราจะให้นะ คนละลูกไง
ไปกัน
มา
วันนี้ตื่นแล้วนะฮะ ตื่นแต่เช้ามากเลยนะฮะ เดินเล่นกันสักหน่อยนะฮะ เศร้าเกิน บรรยากาศแบบดีมากเลยนะฮะ ไม่มีฝุ่นให้แสบจมูกเหมือนที่เราอยู่นะฮะ และที่สำคัญก็คือบรรยากาศดีมาก ไม่ต้องทำงาน สุดยอดที่สุดไปเลย
และ
หมูหวานก็มาด้วย หมูหวานหมูหวาน มะม่วง
ขอได้บ่
วันนี้เรามาเตะบอลกันนะฮะ
ขอกินได้บ่
แต่ว่าผมมากินมะม่วงก่อนนะฮะ
ขอกินสักหน่วยได้บ่ล่ะ นี่ไงมันล้นน่ะ พ่อกินได้เลยป่ะล่ะ นี่มันล้นน่ะไม่ได้เก็บนะมันล้น
ระหว่างที่ไอคิวแล้วก็ไตเติ้ลไปเตรียมตัวเตะบอลนะฮะ
ไป
แต่ผมก็ยังกินมะม่วงก่อน
ร้อนเกิน
ขอผมกินมะม่วงหน่อยนะฮะ
ครับผม
ไม่ต้องทำงาน สุดยอด
นี่นะมีขวดน้ำนะใครจะกิน
ระหว่างที่คนอื่นเตรียมตัวไปเตะบอลนะฮะแต่ว่าผมก็ยังกินมะม่วงอยู่นะฮะ
นี่
มันแซ่บซะเกิน สุดอร่อย สุดแจ๋ว
เฮ้ย 1-0
1-0 เอาละพร้อมแล้ว มาเลยมาเลย ลงสนาม
มาเลย หยุดบอล เร็วเร็วแบบเร็วจัด เออแบบนี้แหละสีเขียว มีเท้าเดียวเอา ไปชิว ขออภัย
จริงๆแล้วเรื่องเตะบอลนี่ไม่เก่งเลยนะฮะ แต่ว่าที่ชอบก็คือ ไม่ได้ทำงาน <laughs> แล้วก็มาเดินเล่นชิวๆบรรยากาศนะฮะ
เรียบร้อย กลับบ้าน
มาเดินเล่นกับไตเติ้ลนะฮะ แล้วก็ IQ นะฮะ โอ้ล้มแบบแรงเกิน อยากให้หยุดแบบนี้สักปีละ
โอ้แบบล้ม
315 วันไป
แบบแรง
ทำงานแค่เดือน 2 เดือนก็พอนะฮะ สุดยอด <laughs> สบายเกิน เจ๋ว วันนี้หลังจากเตะฟุตบอลแล้วก็ เตะกล่องโฟมด้วย
เฮ้ยแบบล้ม
<laughs>
แบบล้มมาก ดู ล้มแบบแรง
เตะบอลเหนื่อยๆแบบนี้นะฮะ กินข้าวเย็นอร่อยแน่นอนนะ นี่
เฮ้ยเจอดึงหลอกครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้ยายบอกว่าต้องทำกับข้าวนะ แล้วก็ไปวัดตอนเช้านะ
หลอกไม่กล้าอีก
ที่ว่าเดี๋ยวจะทำผัดกะเพรา
ไป พายุเข้าไหมนี่
ยายบอกไว้นะฮะ ตอนนี้เราก็เลยรีบกลับบ้านกันก่อนนะครับ
เตะบอลเลย กลับบ้าน
นี่คือข้าวเหนียวร้อนๆเรากลับมาจากเตะบอลแล้วทุกคนก็เตรียมกับข้าวไว้ให้หมดแล้วนะฮะ เชฟหลิวก็เลยได้แค่เป็นแผนกนึ่งข้าวนะครับ
นี่คือข้าวเหนียว เหนียวร้อน
เดี๋ยวเราพาชมกับข้าวที่ทุกคนเตรียมไว้นะครับโอ้กุ้งเผา เตาไฟหมูย่างเฮ้ยไม่ใช่เนื้อย่างอันนี้คือคุณยายนะ ทาแป้งแบบขาวใช้ครีมอะไรฮะเนี่ยก็เนื้อย่างโหแล้วก็ผักแบบเยอะ โหแบบหอมกินเลย แซ่บทุกคนมาทั้งหมดเลยนะครับอร่อยแบบสุดแซ่บไปนอนฝันดีเจอกันตอนเช้า เช้าแล้วนะครับแล้วก็เตรียมกะเพราเนื้อ
เขาก่อพระทรายด้วยไงแล้วก็อาบน้ำหลวงพ่อด้วยเขาไม่ได้มีตัวนะเขาดูเขาเป็นเขาตายหลายปีแล้วเขาก็นอนอยู่ในโรงแก้ว
ไป ที่วัดนะครับ กับคุณยาย
เขาก็ออกมาเปลี่ยนจีวร
กินกระเทียมเจียวหอมมากๆเลยนะฮะตื่นเช้ามาขนาดนี้หิวข้าว ใส่ใบกะเพรายิ่งหอมกว่าเดิมหิวข้าวอีกแล้วนะฮะกินก่อนพระได้หรือเปล่าเตรียมใส่ปิ่นโต อาบน้ำเดินทาง
เอ้น้องก็อย่าไปงนมักยายจะนั่งพิงเสา
ถึงแล้วนะฮะนี่คือที่วัดนะเป็นระเบียงไม้แบบใหญ่มากนะฮะแล้วก็คนมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับรับพรและบุญมาฝากทุกคนนะครับพนมมือเลยนะฮะ สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้มีความสุขตลอดไปตลอดปีนะครับ เรียบร้อยกลับบ้านเมื่อเช้าฝนตกด้วยนะฮะบรรยากาศก็เลยเย็นฉ่ำแบบเย็นสบายนะฮะไม่แดดร้อน สุดเจ๋วสุดยอด ภารกิจวันนี้ครูเต้ยจะพาเราไปเก็บมะปรางแล้วก็มะม่วงที่สวนนะครับแล้วก็คุณหลาด้วยนะครับก็รอบนี้พี่ต้อมป่วยนะครับให้พี่ต้อมพักผ่อนก่อนจะได้หายเร็วๆนะครับ
เฮ้ย งงเบียบหยึก
อันนี้ขนาดยังไม่ถึงสวนนะฮะก็มีต้นมะม่วงแล้วนะครับเดินต่อไปอีกเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงนะครับไป ถึงแล้วนะครับนี่คือต้นมะปรางนะฮะเดี๋ยวคุณหลารีวิวเป็นยังไงรสชาติรีวิวหน่อยฮะ
ได้อยู่
ผมคิดว่าผมต้องชิมเองนะฮะ
แต่มันจะหวานหวาน
สดจากต้นติ
เฮ้ยลงมาอยู่
เด็ดมาหนึ่งอันเพื่อชิม เปรี้ยวจี๊ดเสียวฟันมาก
เหมือนบักม่วงผสมบักยม
ผมก็รีวิวงงเหมือนกันไปช่วยกูเต้ยเก็บดีกว่านะฮะโอ้ได้มาแบบเยอะมาก
มาเดี๋ยวดูให้
ผมคือแผนกเก็บใส่ถัง ลองใส่ดูนิดหน่อยนะฮะ นี่ได้มาเยอะแล้วนะครับแบบเยอะมาก โอ้โห แบบสดจากต้น
ทักไปเป็นกูดีคัตเตอร์เลย
ไปครับ
แต่ว่าครูเต้ยบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้ มีมะม่วงมันด้วยนะครับ มาแวะเก็บมะม่วงมันเพิ่มนะโอ้แบบเต็มถังอ่ะตอนนี้นะ เดี๋ยวเยอะเกิน ฮ่าขอบคุณครับ
ม่วง
แต่ว่าภารกิจการล่าของเรายังไม่จบนะฮะนี่คือการล่าผลไม้มันง่ายเกิน สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ ออกล่า เราจะไปหาป่ามากินกันนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่อ่ะ
มีแน่นอนฮะมีตัวเท่มีตัวเท่ๆครับตอนแรกเราใช้เบ็ดกันก่อนฮะแต่ว่าครูเต้ยบอกว่ามีแหอยู่นะ หรือไปเอามาลองดูไหม ได้ครับ เจอผมเท่ เดี๋ยวเจอเซียนแหครับผม เซียนแห เอาใหม่นะฮะขออภัยเมื่อกี้ครั้งแรก ไป ได้นะฮะได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับสุดแจ๋ว แล้วก็ IQ ก็จะใช้เบ็ดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
เอาน้ำบ่
เอาละฮะได้ปลามาหนึ่งตัวแล้วนะฮะแล้วก็พอเลยนะฮะไปหาเก็บผักกันนะครับ อันนี้คือสวนที่บ้านคุณยายนะฮะเรียบเยอะมากแล้วก็มีมะม่วงอีกเหมือนเดิมนะฮะ
ครูด้วยนะฮะ
ขอผักหน่อยนะครับคุณยายฮะ
มา
มีลูกสมุนมาเก็บผักช่วยนะเฮ้ยมาเก็บผักหรือมาอะไรเอานี่
เลยนี่คือสวนฮะนี่คือหมานะฮะ
ขอผักนิดนึงนะครับ
แบบเยอะเกิน
เดี๋ยวจะผักไปทำกับข้าว
สระด้วยนะฮะสระน้ำ
โอ้อีกฝั่งหนึ่งก็มีสระด้วยนะครับ
มีป่าปะ มีป่าปะ
พอเลย ไปเอาผักดีกว่านะฮะ ไปเก็บผักครับ เดี๋ยวพาไปเก็บผักกันต่อนะครับ
ยายนะฮะยายปูไว้ มะละกอด้วยนะฮะ มะนาว
สวนแบบกว้างมากเลยนะฮะมีแบบครบทุกอย่าง โอ้ย แบบไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเลยนะฮะมีแบบครบเลย อยากจะทำอะไรกินก็ทำแต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมาก
ๆมีหมดทุกอย่าง
นอนตากพัดลมสักครู่นะฮะนี่คือเจ้าข้าวเจ้า นอนตากพัดลมเย็นฉ่ำเลยนะฮะข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ไอ้ฝาไป เฮ้ยเดี๋ยวปกติเอา
กลับมาดูผลงานของ IQ นะฮะตอนนี้ได้ปลานะเพิ่มหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็เอาน้ำมาฝาก IQ ของเราแล้วก็มะม่วงเด็ดมาจากต้นเลยแบบสดๆฟังเสียง แบบกรอบเกิน มะม่วงมันฮะอร่อยมาก สุดเจ๋ว มาเสิร์ฟเฉยๆเบียบอร่อยกินโชว์ไปอีกทั้งหนึ่งชิ้นนะฮะแล้วก็ไปทำกับข้าว
แกงหน่อไม้สด ทำมาคง คุณหลาเป็นเชฟ
กินข้าวสุดอร่อยเสร็จเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ไตเติ้ลมาชวนไปแก้มือกับการเตะบอลจากเมื่อวานนะฮะมาได้เลยเจอกัน
แล้วก็พระเจดีย์ด้วย นะ บานทุกวันแล้วก็ สาดที่บ้านใส่นา
แล้วก็ไปไหนอีก
แล้วก็ ไปวัด
แล้วก็ไปวัด ไปทำอะไร
ไปอะไรนะ ที่เอาดอกไม้ไปอ่ะ
อ๋อไปไหว้พระ
วันนี้ไตเติ้ลไปทำบุญก็เลยไม่ได้มาเล่นกับเราเมื่อตอนเที่ยงๆนะฮะ
ก็สามารถเรียน
มาวอร์มก่อนดีกว่า
พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยไปเตะบอล
นักกีฬาเลย
เอาไปให้นาหลาดูวะ
เอา ได้เอาคึมๆนะ
วันนี้คุณเป็นไงกับ
เอาอย่ามือบังกล้องดิ
การเตะบอล
มาพร้อมแล้ว วันนี้ผมมาซ้อมบอลกับนักฟุตบอลมืออาชีพฮะ กับไตเติ้ล จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะเตะลูกที่ตอนพื้นถึงบอลครั้งที่สองนะเขานับหนึ่ง
สอง
ซ้อมบอลกับนักฟุตบอลมืออาชีพฮะ อะไรฟุตบอลเป็นอะไร คิดว่าวันนี้ชนะไหมคิดว่าวันนี้จะพลาดไหม
หาทุกลูก
แล้วเขาก็ล้มลงไปเลย เขาบอกว่าเขาเตะได้นะเขาบอกว่าผมขอเลยผมขอเลยลูกนี้ผมขอเลยน้าหลิวถอยไปเลยแล้วผมก็โยนบอลให้เขาแต่พอผมโยนบอลให้เขาผมหันไปทีเขานอนอยู่พื้น เอามาดูมาดู โอ้มันก็หาเกิน หนึ่งเลยหนึ่งเลย ล้ม ล้ม
ไหน
เหนื่อย
นายอยู่แล้วต้องอยากรู้
หยุด หยุดเลยหยุดขำดิหยุด หยุดขำก่อน หยุดเลย อย่าขำดิโอ้อย่าขำอย่าขำ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อะไรวะ
หัวใจ
ตูดลงพื้นเอาพอแล้วเปิดเลยพอแล้วนะ
ปึ้ง
ปิดแล้วปิดแล้ว
หยุดเลยหยุดเลย
พอแล้วพอแล้วจริงๆ ปิดดิเอาดูตั้งใจดูตั้งกล้องตั้งกล้อง ตั้งกล้องอีกรอบนึง
เดี๋ยว
สุดยอด วันนี้พอแล้วนะ ไปกลับบ้านบ๊ายบาย เอาทีมซ้ายห่นึ่ง
หนึ ง สอง
ยายโดน เฮ้ยทุกคนนะ ไปเต้นตะบอล กลับบ้านนะฮะกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้ก็กลับแล้วไป ขอนี้ไว้ลงรถก่อนนะ กลับบ้านกันปะ
สรุปแล้ววันนี้ก็เตะบอลเล่นเฉยๆนะฮะไม่ได้แข่งกันเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวจะตัดใส่วิดีโอให้
เสร็จเรียบร้อยกลับบ้าน
เธอก็คอยดูไง
ไปกินข้าว
คอยดูในวิดีโอเลยเดี๋ยวส่งลิงก์ให้น้าหลาเดี๋ยวน้าหลาส่งมาให้ส่งให้น้าหลา
แล้วนั่นหล่ะส่งให้ใคร
ส่งให้พี่ต้อม
น้าต้อมส่งให้ใคร
ก็ส่งให้จ้าจ๋าไงมีควาย
โอ้ นี่เลี้ยงควายแบบเป็นฟาร์มกันเลยกันฮะ แบบเยอะมาก ต้องจอดรอสักครู่นะครับ
ปลอดภัยหมด เติ้ล
เอายายไปใส่หนัง รดน้ำหันไปทายตอนยายเก็บผัก ทายไปหายายแล้ว ทายไปหายาย
โอ้นี่คือสวนผักนะฮะผักแบบเยอะมาก
เปิดคลิป ที่ต้นเตะบอลดิ
มึงผักอันนั้น
เปิดคลิปเตะบอลมา
ใช่
ให้ยาดู
ให้นาหลาดู
แบบกินฟรีนะฮะไม่ได้ซื้อไม่ต้องทำงาน
มันนี่
ก็ได้กินฟรีนะขอยายกินนะขอบคุณครับแบบเต็มถัง
ไม่ต้องตัดต่อได้ปะ
หลักตัดไงมันฮาขนาดเราฮาขนาดนี้คนอื่นฮาขนาดไหน
ไม่ต้องตัดต่อหรอก
<laughs> คนอื่นเขาดูเขาก็จะแบบ
ไม่ต้องตัดต่อหรอก
เขาใส่ไปเลยวะ
นี่คือปลาดุกที่เราได้มาเมื่อตอนกลางวันนะฮะแล้วก็เชฟไปคิวได้เพิ่มมานะก็เลยทำเป็นย่างปลาดุกสุดหอม ส่วนครูเต้ยมีเพิ่มเมนูจิ้มจุ่มแล้วก็ ย่างเนื้อนะฮะ
นี่ดู
แบบสุดแซ่บสุดอร่อย
<laughs> เอาวัดอุณหภูมิ
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะฮะ
ครับดี อันนี้รีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับดูจากเหงื่อที่
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับกับข้าวมื้อนี้ก็อร่อยมาก
หืม
ถ้าหากอันนี้เป็นหนังสักเรื่องหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็คงจะเหมือนฉากจบ ที่ทุกคน happy ending นะฮะแต่รู้สึกเศร้าจังเลยนะที่ หนังเรื่องนั้นมันกำลังจะจบลงนะฮะ แต่ก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ อยู่ที่นี่แบบ สบายใจมากๆเลยนะครับ ก็อยากเก็บคลิปวิดีโอนี้ไว้ เป็นความทรงจำ ก่อนที่เราจะกลับเพื่อไปทำงานกันต่อนะฮะ กลับไปสู้ชีวิตกันใหม่ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ เจอกันเมื่อเจอกันนะฮะ สวัสดีครับ